ทำโกการได้มึงเล่นอัปเดตเนี่ย ยังไม่เล่น ผลไม้แรงเว้ย
เดี๋ยวกูเอาอันนี้ไปแจก
Extinct Tralalero.
ติดสถานะเก็บไว้อย่างละตัวหรือเอาไปแจกเลยดีวะ ไอ้นี่มันบ้านกูนี่หว่า ฉลามมาตัวนึง
พวกมึงจะแกล้งมันทำไม เยอะกว่า มันหากินอยู่นะ มันมากินก่อน
Tralalita tralala.
เอ้ย ใช่ปะใช่อยู่ เฮ้ยอ๋อหรือมันเอาฉลามตัวนั้นกูไปวะ
ช่วยกันหน่อย
ฉลามตัวที่มีเด็กน้อยห้อยอยู่อะ
อืม
เออน่าจะเอามันน่ามันน่าจะเอาตัวนั้นไป
กี่กี่ล้านต่อวิ
ตัวไม่ไม่ถึงล้านอะ แต่ตัวสถานะมันแรงอะสถานะเด็กเด็กน้อยอะ ที่ ที่มันมีผีมายืนอยู่อะ เพราะว่า นานาคิดว่าแม่งน่าจะอยู่บ้านนี้แต่บ้านนี้แม่งไม่มี อยู่ชั้นสามอ๋อมันอยู่ชั้นสามไอ้ตัวนั้นอะนี่ไง ตัวนี้น่าจะมาทำไอ้นี่
Tralalelo tralala.
น่าจะมาคราฟแล้วได้ตัวแร่ๆสถานะตึงๆสวัสดีครับน้องชายวันนี้พี่แจกของนะ โอเค เนี่ยพี่ก็แจกแค่นี้แหละพี่ฟาร์มมาเพื่อน้องๆเลย นี่เก็บก่อนกับไก่เทอร์โบ
Tralalita tralala.
เดี๋ยวพี่เก็บตัวที่ไม่ได้แจกก่อนนะน้องชายนะ พี่แจกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะไปแล้ววันนี้พี่มีธุระนะน้องชาย
Treno struzzo turbo tremila.
เนี่ย
มองอะไรบอก
มึงจะมองอะไร
วันนี้เป็นแบบฟาร์มฉลามมาน้องชาย อยากได้ต้องทำไงครับแค่จอยวีแล้วก็มาหยิบได้เลยน้องชายไม่ต้องทำอะไรมาก เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปเก็บอันนี้ก่อนนะ เก็บสมุดก่อนแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้มาแจกมีตัวสองล้านด้วยเออ แล้วก็จะเป็นตัวเบคล็อกกับพวกฉลาม secret ใหม่อ่ะ ผมฟาร์มมามาแจกน้องๆตัวนี้ผมก็ craft มาให้นะเห็นตัว craft มีพอดีผมก็เลยเอา craft มาแจก
Treno struzzo turbo quattromila.
ไก่ เทอร์โบสี่พัน ไก่เทอร์โบสี่พันแล้วก็มีฉลาม เนี่ยโอ้โหแม่งมีสองล้านด้วยสองล้านสองตัวน้องชายเอาปะล่ะ
ไม่ใช่แมว
น้องชายอยากได้เปล่าเดี๋ยวพี่แปะลิงก์วีให้น้องก็รีบเข้ามาเลย
ทำไมไม่เดินอะแล้วมันหาเจอ
แล้วก็มีไดโนเสาร์ใหม่
อุ้ยมันจะกัดกูเนี่ย
มีพวกนี้
มิกา
เอาเหรอ
มันไม่การ์ด
มึงอุ้มเลย ไม่อยากอุ้มช่วงท้องมันมาช่วงท้องขึ้นมา
โอเคน้องชาย
เออช่วงแรงอ่ะอุ้มขึ้นมานั่งตัก
เดี๋ยวพี่แปะลิงก์วีให้น้องเขาก็รีบเข้ามาเลยนะ
แล้วมันขี้ใส่กู
มันไม่มีกลิ่นขี้มันอ่ะ
ทาแม่งขี้กลัวจัดอะ
อืม
เอออุ้มมันนั่งอ่ะ
น่ะ อืม ทำไมอ่ะมันปล่อยให้มันเดินไม่ได้หรอ
ไม่ถึงมันจะปวดไง
โอ้มันขี้มาแล้ว
ไหน
เนี่ย อืม
อ๋ออันนี้เหรอ
มึงหยิบไข่ดิ
หยิบดิ
มันไม่เหม็นมึงลองหยิบ
มึงลองหยิบ
ไม่
เอ้าขามันเป็นไง
ก็มันเป็นพื้นกระเบื้องไง
คือมันเดินบนพื้นกระเบื้องไม่ได้
เอ้ยมึงหยุดคุยดิ กำลังใช้สมาธิอยู่เนี่ย หาเด็กขี้ขโมย อ๋อไอ้ที่นี่ไงสัตว์ ไอ้ที่นี่แน่ๆเลย ลบเครือข่ายไป โอเค
มึงไม่ล็อกอ่ะ
บล็อกเด็กขี้ขโมยเรียบร้อยแล้ว ไปน้องเดี๋ยวพี่เอาลิงก์วีก่อนนะ คือถ้าแม่งไม่มีคนอ่ะตอนนี้มีอีกคนวะถ้าแม่งไม่มีคนน้องก็ได้คนเดียวเลยนะอ๋อมีสองคนเหรอก็แบ่งกันคนละครึ่ง สวัสดีครับน้อง ถ้ามีกันสองคนนะน้องก็แบ่งกันคนละครึ่งไหนฉลามกี่ตัววะเนี่ยฉลามหกเจ็ดตัว ไก่เทอร์โบ แบบระดับสุดจัดอะสองตัวอุ้ยไม่ติดสถานะเรืองแสงด้วยล้านห้า กับกาแล็กซี่สองล้าน คือถ้าคนน้อยแม่งน้องก็แบบได้เพลินๆอ่ะชิวๆเลยอ่ะ ถ้าคนเยอะก็ต้องแย่งกันหน่อย การแข่งขันก็จะสูงนิดนึง กำลังกำลังจะแจกรอเลยลิงวีกำลังมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว ใครเข้ามาเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะน้องชายนะ วันนี้ที่จะแจกมีแค่นี้เท่านั้นเดี๋ยวตัวแร่ๆขึ้นไปไว้ข้างบนหน่อยดีกว่า ดูผมแจกชั้นหนึ่งชั้นสองวันนี้แจกสองชั้น เอาไอ้นี่ช้างไปไว้ข้างล่างช้างนี่คนน่าจะเอาน้อยสุด เพราะมันออกง่าย ก็มีฉลามติดสถานะนี่ตัวนี้ตึงเอาไว้ข้างบนเลย ฉลามกระดูกติดสถานะ โอเค นี่ครับน้องชายลิงวีพี่แปะให้ละ เอ้ยแปะยังไม่ได้แปะเหรอ เอ้ยนี่ไงมาละ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปพี่จัดตัวก่อนโอเคป่ะ น้องเข้ามารอเลยน้องเข้ามารอเลย ใครแบบไม่ค่อยโลภมากก็ เอาชั้นหนึ่งไปโลภๆหน่อยก็ชั้นสองชั้นสาม ผมมีกาแล็กซี่ด้วยใครแม่งแบบอยากได้แบบใครกำลังสะสมสมุดอยู่อะสะสมดัชนีอยู่อะแม่งได้กาแล็กซี่ด้วยเนี่ย ดี เออใครกำลังสะสมอยู่อะแม่งได้แน่นอนอะ อันนี้ หนึ่งจุดแปด เอ็ม โอ้โหแม่งมีแต่แบบหลักล้านว่ะน้องชายพี่แบบเก็บสะสมสถานะมาเพื่อน้องชายเลยเนี่ย โอเคปะเดี๋ยวผมจะเข้าลิงก์วีนะทุกคนพร้อมนะ ใครมีของตึงๆเอาไปเก็บก่อนได้นะ ระหว่างที่ผมกำลังนี่อยู่แบบระดับไดมอนด์ก็มีนะเออกำลังดีปะพี่ไปละ พี่จะเข้าวีนะน้องชายเตรียมตัวให้ดี ถ้ามีคนถ้าคนน้อยแม่งน้องก็ได้กันแบบขนกันแบบชิวๆเพลินๆอ่ะผมบอกเลย แต่ว่านี่ไง โอ้โหสองคนผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ แบกกันสองคนผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบจัดจัด มาแล้วไปแล้วโอเคครับผมผมก็จะไปเร็วเหมือนกันวันนี้ โอ้โหสี่คนแล้วว่ะน้องชายขนได้เลยนะ เหลือเวลาอีกสิบกว่าวิเท่านั้น เฮ้ยน้องคนนั้นมีนี่ด้วยว่ะโห บ้านนี้จะพอใส่ปะเนี่ย อ้าวออกไปแล้ว เฮ้ยไอ้น้องคนนี้รอบที่แล้วน่าจะได้ฉลามรวมไป เอาไปแล้วครับหนึ่งตัวอุ้ยกาแล็กซี่อ่ะกาแล็กซี่ไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วกาแล็กซี่ว่านเจี๊ยบ หนึ่งตัว
กินขี้ ขี้
คนเล่นน้องชายอยากได้แล้วเอาไปเลยครับ พี่เอามาแจกนะ โอเค ฉลามไดมอนด์ โหมาช้าแม่งอดอ่ะบอกเลย วันนี้แจกเยอะอยู่ ขนกันเบิ่มเบิ่มเอาเรื่องจัด เฮ้ยน้องนี่แม่งมีนี่ด้วยว่ะ ตาลาเล่ตาลาล่าแคนดี้อ๋อที่พี่ให้ไปใช่ไหม หมดแล้วหมดแล้วเองมาช้าแล้วเนี่ยกว่าจะเข้า <laughs> กว่าจะเข้าแม่งหมดบ้านแล้วจริงเหลือกี่ตัวเองเนี่ย เหลืออยู่ยังเหลืออยู่ ตอนแรกน้องล็อกบ้านก่อนไอยพี่ปลดบล็อกเองแล้วนะไอ้น้องพีพีอะไรเนี่ย จบแล้วจริง วิ ตัวล้านห้า จบแล้วโหเอ็นเน็ตใช้ไปเล่นเซิร์ฟปกติไม่ได้เนี่ยของหายหมดบ้านอ่ะกูบอกเลย ฉลามอีกแล้วครับผมโอ้โหว่าฉลามแม่งไม่เหลือฉลามขายดีจัด เอ้ยเหลือฉลามชั้นแปดอยู่ชั้นล้านแปดอยู่ชั้นสามนะ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ไม่ได้ ไอ้นี่มันจ้องจะหลอยว่ะ ไม่หลอยของคนอื่นเขาได้ยังไง เออออกไปเลย พี่ให้แค่บ้านพี่น้องชาย ดีนะพี่ป้องกันไว้ให้ได้ไม่งั้นเองโดนหลอยไปแล้วไอ้แจ้งเตือน ดีนะพี่กันไว้อยู่ <laughs> ไม่เอาแล้วเลยอ่ะเออเน็ตแม่งช้าพี่บอกแล้วไปออนในวีพี่ชิวๆดีกว่า เกือบแล้วตะเกียตัวอะไรไม่รู้อ่ะตึงเลยอ่ะ เออเอ็งเกือบโดนแล้วจริง เอาเอาเอามีการแย่งฉลามกันครับมีการแย่งฉลามกันเกิดขึ้นนะ มีการแย่งฉลามกันเกิดขึ้นนะจังหวะนี้ยังไง แม่งไม่ให้ฉลามอ่ะดูดิ เออมีการแย่งฉลามกันเกิดขึ้น มาช้าอดนะครับมันหมดหมดบ้านไปแล้ว นี่ใครอ่ะ เออ ถ้าจะเข้ามาเอาอ่ะต้องมีของแบบไม่ดีหน่อยพี่ก็กันได้ไม่ทั่วถึงหรอกเวลากันกันบ้านให้น้องอ่ะเข้าไปเอาเลยน้อง อยู่บ้านพี่อ่ะเขาขนกันหมดแล้ว นี่บัลเล่บัลเล่ระดับ bedrock นี่ยังเหลือตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ ไม่แพงเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ โอเคโอเค ระหว่างที่พวกเองกำลังแย่งตัวกันอยู่ <laughs> มันก็มีคนมาแอบคนไป เรียบร้อยตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละเอาช้างเหรอโอเค เอาไปเลยคนไปเลยน้องชาย โอ้ยแม่งมีคนไม่ให้ด้วยมันมีคนไม่ให้ด้วยแล้วมันมีคนแค้น <laughs> แล้วมันมีคนไม่ให้ไงเออเฮ้ยเหลือเนี่ยเหลือกี่ตัวเองเนี่ยเหลือสามตัวมา อ๋อตัวข้างบนไม่เอาใช่ไหมรีเจนอ่ะเนี่ยเอาตัวนี้ไปนี่ตัวนี้ตัวนี้ ขนไปเลยน้องชาย เอาช้างก็ได้ เฮ้ยมันขโมยไปน่ะเฮ้ยมันขโมยของกันมันน่ะเฮ้ย มันขโมยของใครเขา เอ้ยไปขโมยของคนอื่นเขา นิสัยไม่ดีดีนะพี่กันให้น้องชายเกือบโดนแล้ว มาเอาบ้านพี่เนี่ยเหลือสองตัวเออขนไปเลย อ้าวอ้าวโดน <laughs>
บ้า
จะแม่งบอกกูจะถึงบ้านอยู่แล้วกูจะถึงบ้านอยู่แล้ว เหลือสองตัวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขนเดี๋ยวหยิบมาไว้ให้ใกล้ๆหน่อยแล้วกัน จะได้ไปง่ายๆหน่อย เอาช้างไว้ตรงนี้นะ มาน้องมาหยิบแล้วสองตัวสุดท้าย เออไปเอาไปเอ้ยตัวนี้ระดับเบสล็อกด้วยเอาไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปฟาร์มฉลามให้ใหม่น้องชาย เดี๋ยวพี่เอามาแจกใหม่ โอเคออกไปแล้วเหลือตัวเดียวน้องชาย เฮ้ยน้องคนนี้เขาได้นี่ไปอะตัวตึงจัดเลย เนี่ยเออเองก็มีจะได้มีกำลังใจฟาร์มนะคนละล้านสองล้านไป นี่ไงเหลือตัวนึงน้องชายมาเร็ว เหลือช้างอะเอาช้างมา พิมพ์มาแหละ ได้เยอะจัด เดี๋ยวเอาให้หมดน้องชายพี่จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้ว ล็อกบ้านแล้วน้อง พี่กันให้น้องชายน้องห่วง มันก็อย่างเงี้ยแหละที่หลังเองก็เอาตัวเก็บไว้ตัวรองบ้างเอออย่าเอาตัวดีเข้ามาเดี๋ยวพี่คอยกันบ้านให้ สวัสดีน้อง เอ บี ซี เพื่อนน้องเขา เอ เอฟ เค นาน เดี๋ยวผมคอยกันบ้านให้ โอเคล็อกบ้านก่อนน้องชายเออล็อกบ้านก่อนโอเค หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวพี่ไปแล้วน้องชาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้วันนี้ผมมาแจกของเดียวผมไม่ได้ stream นานเลยเดี๋ยวผมไปธุระข้างนอก โอเคแยกย้ายน้องชาย เจอกันพรุ่งนี้